มา Update แพ็กเกจโปรโมชั่นของทางค่าย ดีแทค ในระบบเติมเงินกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในตอนนี้นะครับ ซึ่งเป็นโปรโมชั่นที่จำกัดปริมาณการใช้งานนะครับ หรือจำกัดความเร็วนั่นเองนะครับ ตัวนี้จะเป็นการเปิดเบอร์ใหม่ หรือจะเป็นเบอร์เก่า หรือจะเป็นย้ายค่ายเบอร์เดิมนะครับ ก็สามารถที่จะใช้แพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้กันได้เลยนะครับ นะครับ ถ้าต้องการที่จะใช้เนี่ยเดี๋ยวเราก็จะมาแบ่งเป็นรายละเอียดกันนะครับ ตัวที่เป็นการเปิดเบอร์ใหม่นั้นจะต้องเปิดเบอร์ใหม่มาไม่เกินเจ็ดวันนะครับ ถ้าเกินเจ็ดวันแพ็กเกจไม่สามารถที่จะสมัครได้นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาจะซื้อเบอร์ใหม่จะต้องซื้อเบอร์ที่เปิดใหม่มาสดสดซิงซิงเท่านั้นนะครับ ถ้าเป็นเบอร์ที่เปิดมาแล้วเกินเจ็ดวันเนี่ยมันไม่สามารถที่จะสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นได้นะครับ หรือจะเป็นในส่วนของเบอร์เก่าโดยเฉพาะคุณผู้ชมที่ใช้โปรโมชั่นตัวอื่นมานะครับ แล้วสมัครแบบแพ็กเกจสามสิบวันมา ถ้าต้องการจะได้แพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้ คุณผู้ชมก็สามารถที่จะกดรหัสในการสมัครได้เลยครับ แต่ถ้าสมัครเองไม่ได้ เดี๋ยวจะบอกร้านที่จะให้คุณผู้ชมได้ดำเนินการสมัครผ่านร้านค้ากันนะครับ พร้อมทั้งคุณผู้ชมที่เป็นย้ายค่ายเบอร์เดิมนะครับ ย้ายค่ายเบอร์เดิมนี้เมื่อขึ้นสัญญาณของ ดีแทค คุณผู้ชมก็จะต้องรีบดำเนินการสมัครให้เสร็จภายในเจ็ดวันเช่นกันนะครับ ถ้าเกินเจ็ดวันไปแล้วเนี่ยมันค่อนข้างที่จะสมัครแพ็กเกจไม่ได้นะครับ แล้วแพ็กเกจโปรโมชั่นโปรโมชั่นตัวนี้นะครับ เป็นแพ็กเกจเน็ตแบบลดความเร็วครับ เมื่อเล่นครบตามจำนวน จี บี ที่เขากำหนดเอาไว้ ความเร็วก็จะลดลงนะครับ เน็ตก็จะหมุนแล้วครับนะครับ ย้ำชัดๆว่าแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้ลดความเร็วนะครับ ลด speed ครับนะครับแต่มันจะมี bug เล็กๆอยู่ครับว่าโปรโมชั่นไหนบ้างที่ลดลงเหลือความเร็วเท่าไหร่ครับนะครับ เดี๋ยวจะบอกในรายละเอียดนะครับ เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมจะต้องติดตามดูจนจบเทปนะครับ วันนี้มา Update ข้อมูลกันวันที่ เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ หรือ เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ เดือนนี้อ่านออกเสียงได้ทั้งสองแบบครับ ไม่ว่าจะเป็นมกราคมหรือมกราคมนะครับ ได้ทั้งสองแบบครับ อ่านแบบไหนก็ได้นะครับสำหรับเดือนนี้ครับ เรามาดูแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวแรกกันนะครับ แพ็กเกจโปรโมชั่นตัวแรกก็คือในส่วนที่เป็นราคา สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ แพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้ราคาทั้งหมดนี้รวมภาษีมูลค่าเพิ่มเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้ครับเขาบอกว่าเน็ตเต็ม speed ครับ เน็ตเต็ม speed นะครับ หนึ่งร้อย จี บี นะครับ เน็ตเต็ม speed หนึ่งร้อย จี บี เนี่ยนั่นหมายความว่าในเต็ม speed นี้จะวิ่งความเร็วเท่าไหร่นั้นแล้วแต่กับพื้นที่แล้วแต่กับช่วงจังหวะเวลา อาจจะได้ ห้าสิบ เมก อาจจะได้ หกสิบ เมก อาจจะได้ หนึ่งร้อย เมก อาจจะได้ หนึ่งพัน เมกครับ นี่คือวิ่งเต็ม speed ขึ้นอยู่กับเสาสัญญาณที่ส่งมานะครับ แล้วความความเร็วนั้นที่เต็ม speed เนี่ยได้เน็ตจำกัดแค่ หนึ่งร้อย จี บี ครับ นะครับหนึ่งร้อย จี บี เท่านั้นครับ คุณไม่ต้องสนเรื่องของความเร็วครับ ไม่ต้องสนเรื่องความเร็วครับ สนที่ จี บี ครับ ถ้ามี จี บี เข้ามากำกับแบบนี้ นั่นหมายความว่าเมื่อเล่นครบตามจำนวน จี บี ความเร็วก็จะลดลงครับ ตัวเนี้ยเขาบอกรายละเอียดไว้ชัดเจนว่าถ้าเล่นครบเต็มสปีด หนึ่งร้อย จี บี ความเร็วก็จะลดลงเหลือ หนึ่ง เมกะบิต per sec ไม่อั้นในทันที นั่นหมายความว่าตัวเนี้ยเมื่อเล่นครบแล้วความเร็วก็จะวิ่งอยู่ที่ หนึ่ง เมกะบิต per sec ตลอด สามสิบ วันเต็มๆครับ นะครับ เพราะฉะนั้นอธิบายแบบง่ายๆ โปรโมชั่นตัวนี้ก็คือเน็ตแบบไม่อั้น หนึ่ง เมกะบิต per sec ครับ แล้วแถมเน็ตเต็มสปีด หนึ่งร้อย จี บี ครับ เอาอธิบายง่ายๆแบบนี้เลยครับ เข้าใจกันง่ายๆครับ ไม่ต้องอธิบายแบบยุ่งยากครับ อธิบายแบบง่ายๆว่าเน็ตแบบไม่อั้น หนึ่ง เมกะบิต per sec นาน สามสิบ วันราคา สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท แล้วแถมเน็ตเต็มสปีดให้อีก หนึ่งร้อย จี บี ครับ อ่ะ แบบนี้ครับ อธิบายแบบนี้ง่ายที่สุดเลยครับ เข้าใจง่ายๆแบบนี้ครับ นะครับ รหัสในการกดสมัครดอกจันหนึ่งศูนย์สี่ ดอกจันสามเก้าศูนย์ ดอกจันแปดสี่แปดแปดศูนย์สามสี่สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออกนะครับ หลังจากนั้นรอรับ เอส เอ็ม เอส รอรับข้อความยืนยันก็สามารถใช้งานแพ็กเกจโปรโมชั่นกันได้เลยนะครับ ถ้าข้อความไม่เข้าเช็คยอดเงินครับ กดดอกจันหนึ่งศูนย์หนึ่งสี่เหลี่ยมแล้วโทรออก ถ้าเงินหายไป สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท นั่นหมายความว่าสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นเสร็จแล้วครับ ใช้ใช้งานอินเทอร์เน็ตได้เลยนะครับ อธิบายแบบง่ายๆครับ แบบเข้าใจง่ายก็คือเน็ตไม่อั้นหนึ่งเมกะบิต per sec ครับ ราคา สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท นาน สามสิบ วันเต็มๆนะครับ แล้วก็ แถมเน็ตฟรี แบบเต็มสปีดให้อีก หนึ่งร้อย จี บี นะครับ แต่ตัวนี้ไม่มีโทรฟรีนะครับ เป็นเน็ตอย่างเดียว เน็ตล้วนๆเลยครับ เขาบอกว่าเน็ต ห้าจี แรงเต็มสปีดในตรงนี้หมายความว่าถ้าพื้นที่ไหนที่เสาสัญญาณปล่อย ห้าจี มา แล้วซิมเรารองรับ ห้าจี เครื่องมือถือของเรารองรับระบบ ห้าจี นั่นหมายความว่า ห้าจี แน่นอนครับ แต่ถ้าส่วนใดส่วนหนึ่งไม่ได้ ห้าจี ก็ได้ไม่ได้ ห้าจี เหมือนกันครับ อย่างเช่นมือถือท่านรองรับ ห้าจี แต่เสาส่งสัญญาณมาแค่ สี่จี ท่านก็ได้แค่ สี่จี ครับ นะครับ จบแค่นี้แหละครับนะครับ ในเรื่องของแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้ แล้วเขาบอกว่าแถมอะไรนะคูปองอีก เก้าร้อย บาท อันเนี้ยเดี๋ยวคุณผู้ชมต้องไปถามจากทาง call center ของ ดีแทค หนึ่งหกเจ็ดแปด นะครับ ว่าคอคูปอง คูปองนี้รับยังไง เก้าร้อย บาทนะครับ ต่อมาโปรโมชั่นอีกตัวหนึ่งครับ ราคา สามร้อย บาทนาน อันเนี้ยตอนเนี้ยนาน สามสิบ วัน อันนี้นาน สามสิบ วันได้ครับ เขาบอกรายละเอียดว่าเน็ตเต็มสปีดเนี่ย ยี่สิบ จี บี แล้วเมื่อเล่นครบ ยี่สิบ จี บี ปุ๊บความเร็วก็จะลดลงเหลือ สิบห้า เมกะบิต per sec ที่ปริมาณ หกสิบ จี บี นะครับ ในราคา สามร้อย บาท นาน สามสิบ วันตรงนี้ แล้วเมื่อเล่นครบ หกสิบ จี บี ปุ๊บความเร็วก็จะลดลงเหลือ หนึ่ง เมกะบิต per sec ไม่อั้นอีกครับ นั่นหมายความว่าอธิบายแบบง่ายๆ แบบภาษาชาวบ้านเอาแบบง่ายๆ ก็คือว่าเน็ตแบบไม่อั้น หนึ่ง เมกะบิต per sec ราคา สามร้อย บาทนาน สามสิบ วัน แถมโทรฟรีทุกเครือข่ายด้วย แล้วแถมเน็ตเต็มสปีดเน็ตจำกัดอยู่ที่ แปดสิบ จี บี ครับอ่าอธิบายแบบง่ายๆแบบชาวบ้านชาวบ้านครับหนึ่งเมกะบิต per sec ไม่อั้นนาน สามสิบ วันนะครับ ราคา สามร้อย บาท แถมโทรฟรีทุกเครือข่าย แล้วแถมเน็ตฟรีให้อีก แปดสิบ จี บี ครับ เนี่ยอธิบายง่ายๆแบบนี้ครับ ชาวบ้านก็เข้าใจแล้วครับ นะครับ ฝากไปถึงร้านค้าหรือศูนย์บริการครับ อธิบายแบบนี้ครับ ชาวบ้านก็เข้าใจแล้วครับ นะครับหนึ่งเมกไม่อั้นวิ่งยาวๆตลอด สามสิบ วันเต็มๆครับ ถามว่าหนึ่งเมกนี้ใช้อะไรได้บ้าง โอ้ เมื่อก่อนเราใช้หนึ่งเมกเน็ตอย่างเดียว สามร้อยยี่สิบเอ็ด บาทครับ เน็ตอย่างเดียว สามร้อยยี่สิบ บาท เมื่อก่อนครับเราใช้หนึ่งเมกกันอยู่ครับ เราก็ยังเล่นกันได้อยู่ครับ ดู YouTube ได้ อาจจะมีหมุนบ้างแล้วแต่สเปคเครื่องของมือถือครับ เพราะฉะนั้นซื้อมือถือขอสเปคที่แบบแรงๆ หนึ่งหมื่น บาทขึ้นครับหนึ่งเมกยังไม่หมุนเลยครับ ถ้าเป็นมือถือแบบแรงๆ ราคา หนึ่งหมื่น บาทขึ้นนะครับสำหรับเครื่องโทรศัพท์มือถือ เน็ตหนึ่งเมกดู YouTube ไม่หมุนนะครับ ไม่ช้านะครับ เพราะว่าสเปคเครื่องมันแรงมาแล้วครับ เน็ตหนึ่งเมกก็ไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้นครับนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาซื้อโทรศัพท์มือถืออย่าขี้เหนียวเงินครับ บางท่านซื้อโทรศัพท์มือถือเอาแบบราคา สองพัน สามพัน แล้วเวลาอยากจะใช้งานแบบอยากใช้งานแอปนู้นอยากจะได้แอปนี้อาจจะได้แอปนั้นนะครับ มันก็ช้าเลยครับ ถ้าใช้หลายๆแอปนะครับ เพราะฉะนั้นเอาแบบราคามือถือ หนึ่งหมื่น บาทขึ้นครับ เล่นแอปนู้นเล่นแอปนี้เล่นแอปนั้นมันจะได้รื่นเร็วทันใจรื่นติดมือรื่นติดมือกดปุ๊บติดปั๊บกดปุ๊บติดปั๊บนะครับ อันนี้ก็เชียร์จังเลย <laughs> นะครับ อยากจะให้ท่านแบบได้ใช้ อ่าเน็ตแรงๆครับ บางท่านเนี่ยบอกโอ้ยสมัครเน็ตสิบเมกแล้วทำไมมันยังช้ามันยังช้ามันยังอืดมันยังอืดอืดอืดช้าๆเพราะว่าสเปคโทรศัพท์มือถือของท่านราคาไม่กี่พันนะครับ เพราะฉะนั้นเอาแบบสเปคมือถือราคา หนึ่งหมื่น บาทขึ้นครับ อย่าเสียดายเงินในการซื้อโทรศัพท์มือถือครับ เพื่อเวลาใช้งานมันจะได้สะดวกรวดเร็วครับ ใช้งานนู่นก็ได้ใช้งานนี่ก็ได้ มันไม่ขัดมันไม่รื่นอ่ะมันมันไม่ขัดมันไม่อืดมันไม่ช้านะครับ เพราะฉะนั้นสเปคในการซื้อโทรศัพท์มือถือขอแบบราคา หนึ่งหมื่น บาทขึ้นครับ นะครับอ่ะทีนี้ต่อมาโปรโมชั่นตัวอื่นครับโปรโมชั่นตัวอื่นเนี่ยเน็ตลดความเร็วลงนะครับหมุนแล้วครับทีนี้ครับต่อให้ใช้อ่าเน็ตอ่าต่อให้ใช้มือถือราคา สองหมื่น ถ้าใช้เน็ตราคา สองร้อยห้าสิบ บาท สองร้อย บาท หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทหมุนแล้วครับ นะครับ อ่ะทีนี้มาดูครับ อ่าเขาบอกว่าราคา สองร้อยห้าสิบ บาทนี้อายุการใช้งาน สามสิบ วันนะครับอายุการใช้งาน สามสิบ วันครับเพราะว่าเดี๋ยวเน็ตมันจะลดความเร็วลงนะครับหมุนแล้วครับทำอะไรไม่ได้แล้วนะครับเขาบอกว่าเน็ตเต็มสปีดเนี่ย สิบ จี บี เมื่อเล่นครบเต็มสปีดปุ๊บความเร็วก็จะลดลงเหลือ สิบห้า เมก สิบห้า เมกได้ สี่สิบห้า จี บี นะครับและหลังจากนั้นความเร็วก็จะลดลงเหลือ ศูนย์ จุดสามแปดสี่ เมกครับ ศูนย์จุดสามแปดสี่ เมกยังไม่ถึงหนึ่งเมกเลยครับ ศูนย์จุดสามแปดสี่ เมกทำอะไรไม่ได้เลยครับหมุนเลยครับราคามือถือเครื่อง สองหมื่น หมุนนะครับ หมุนเลยครับทำอะไรไม่ได้เลยครับนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้สองร้อยห้าสิบบาทเนี่ยถ้าท่านเล่นเน็ตน้อยๆแล้วเน้นโทรเยอะๆก็สามารถที่จะตอบโจทย์นะครับเพราะเราเอามาเล่นเน้นเน็ตนะเอาเราเอามาเล่นเน้นใช้โทรนะครับเอามาเน้นใช้โทรเนี่ยไม่มีปัญหาครับโทรกระหน่ำ summer sale กันไปได้เลยนะครับโทรแบบเอาให้หูหลับตับไหมกันได้เลยครับเอาให้หูหลุดกันไปข้างนึงก็ได้นะครับสำหรับการโทรครับนะครับรหัสในการกดสมัครดอกจันหนึ่งศูนย์สี่ดอกจันห้าเก้าศูนย์ดอกจันแปดสี่แปดแปดศูนย์สามสี่สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับแล้วต่อมาโปรโมชั่นอีกตัวนึงนะครับตัวนี้เหมาะสำหรับการโทรเป็นอย่างยิ่งเลยครับราคาสองร้อยบาทอายุการใช้งานสามสิบวันนะครับตอนนี้คือเหมาะสำหรับการโทรเลยครับเอาแบบมาโทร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 กระหน่ำ summer sale โทรแบบโทรมาราธอนนะครับโทรมาราธอนโทรแบบวิ่งผลัดนะครับเอาแบบไอ้หนำใจกันไปเลยครับเน้นใช้โทรครับตัวนี้คุ้มที่สุดครับราคาสองร้อยบาทอายุสามสิบวันแล้วก็ได้เน็ตแค่สามสิบ จี บี เน็ตสามสิบ จี บี นะครับถามว่าในแต่ละวันถ้าเราเราเล่นเน็ตแบบเยอะๆเนี่ยเราจะใช้เน็ตกันแบบกี่ จี บี ในแต่ละวันเอาแบบเฉลี่ยง่ายๆคือวันละห้า จี บี ครับเอาง่ายๆวันละห้า จี บี ครับถ้าเล่นเน็ตแบบเยอะๆนะครับถ้าเยอะกว่านั้นเข้าไปอีกก็คือมากขึ้นไปอีกครับนะครับ เล่นเน็ตเล่นเน็ตแบบเยอะๆทั้งวันนะครับช่วงกลางวันเนี่ยเฉลี่ยไว้เลยครับห้า จี บี ต่อหนึ่งวันครับ นะครับห้า จี บี ต่อหนึ่งวันครับเฉลี่ยเลยครับแล้ววันแล้ว เอามาหารกับจำนวน จี บี ในแต่ละแพ็กเกจครับอย่างเช่นสามสิบ จี บี ถ้าวันละห้า จี บี ก็ได้แค่หกวันครับวันที่เจ็ดหมุนแล้วครับ นะครับ เพราะว่ามันเป็น ศูนย์จุดสามแปด เมกครับมันลดลงเหลือ ศูนย์จุดสามแปด เมกจาก สิบห้า เมกลดลงเหลือ ศูนย์จุดสามแปด เมกครับไม่ถึงหนึ่งเมกเลยครับหมุนนะครับราคามือถือสเปคราคา สองหมื่น บาทหมุนนะครับ แต่อันนี้เอามาเหมาะสำหรับการเล่นเน็ตเออเอามาเหมาะสำหรับการใช้โทรนะครับ คุณผู้ชมใช้โทรเนี่ยโปรโมชั่นตัวนี้ถูกเลยครับคุ้มเลยครับสองร้อยบาทโทรกันแบบกระหน่ำน้ำใจข้อความเข้าครับสองร้อยบาทโทรกันแบบกระหน่ำน้ำใจนะครับ เอาเลยครับโทรฟรีทุกเครือข่ายครับครั้งละสิบห้านาทีวางแล้วโทรใหม่สิบห้านาทีวางแล้วโทรใหม่สิบห้านาทีวางแล้วโทรใหม่ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงตลอดสามสิบวันของแพ็กเกจในการโทรครับโทรฟรีทุกเครือข่ายนะครับ นะกดรหัสดอกจันหนึ่งศูนย์สี่ดอกจันสองแปดหกดอกจันแปดสี่แปดแปดศูนย์สามสี่สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับต่อมาโปรโมชั่นที่เป็นราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับสองอันนี้สองเมกนะครับ สิบห้า จี บี กับสี่เมก สิบห้า จี บี เนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับอันนี้ตัดก็ตัดราคาออกไปแล้วนะครับจริงๆแล้วคือราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับอายุการใช้งานสามสิบวันเหมือนกันครับ นะครับแต่เน็ตแค่สิบห้า จี บี ครับสิบห้า จี บี นี้เหมือนที่บอกไปข้างต้นว่าถ้าเล่นทั้งวันเนี่ยวันละห้า จี บี สิบห้า จี บี ก็แค่สามวันเน็ตหมดแล้วครับ วันที่สี่เน็ตหมุนแล้วครับเพราะฉะนั้นหลายๆท่านเวลาไปซื้อเน็ตเอาเน็ตราคาถูกๆหนึ่งร้อยห้าสิบบาทก็พอ สามสิบ วันอายุการใช้งาน สามสิบ วันไม่พอนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทไม่พอครับ เน็ตแค่ สิบห้า จี บี สามวันก็หมดแล้วครับ วันที่สี่หมุนแล้วครับทำอะไรไม่ได้แล้วนะครับ มันไม่เหมือนเมื่อก่อนครับ เมื่อก่อนเนี่ยเน็ตไม่อั้นครับ สิบห้า หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท สี่เมกไม่อั้นเมื่อก่อนครับ แต่ณปัจจุบันนี้มันเป็นเน็ตจำกัดเน็ตลดปริมาณเน็ตลดความเร็วนะครับ อย่าไปโดนร้านอื่นเขาหลอกมานะครับ ว่าเน็ตไม่อั้นจริงๆปัจจุบันนี้คือเน็ตจำกัดนะครับ สิบห้า จี บี เนี่ยสามวันวันที่สี่ก็หมดแล้วครับ หมุนแล้วครับนะครับ อันเนี้ยโทรฟรีในเครือข่าย True และ ดีแทค นะครับสองเมกเน็ต สิบห้า จี บี โทรฟรีในเครือข่าย True และ ดีแทค ถ้าจะเอามาโทรในเครือข่าย True กับ ดีแทค เนี่ยเอาตัวนี้ได้ครับราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทครับ แต่ถ้าโทรไปเครือข่ายอื่นกินเงินนะครับ โทรไป เอ เอส โทรไปเบอร์บ้านกินเงินแล้วนะครับ นะครับ โทรได้แต่เฉพาะ True กับ ดีแทค อย่างเดียวนะครับ โปรโมชั่นตัวนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทครับ กดรหัสดอกจันหนึ่งศูนย์สี่ดอกจันห้าแปดเจ็ดดอกจันแปดสี่แปดแปดศูนย์สามสี่สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งเน็ตอย่างเดียวครับ ไม่มีโทรฟรีเลยอันนี้ สี่เมกะบิตแค่ สิบห้า จี บี ครับ สิบห้า จี บี นี่ก็คือ สาม วันครับ วันที่สี่เน็ตหมุนแล้วครับ กดดอกจันหนึ่งศูนย์สี่ดอกจันห้าแปดแปดดอกจันแปดสี่แปดแปดศูนย์สามสี่สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับ ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทครับ แพ็คด้านล่าง สอง อันนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ อายุการใช้งาน สามสิบ วัน เล่นมากหมดไว เล่นน้อยหมดช้านะครับสำหรับเน็ตจำกัดปริมาณเน็ตจำกัด จี บี นะครับ เพราะฉะนั้นอย่าไปโดนร้านไหนเขาหลอกมาอีกนะครับ ว่าเป็นเน็ตไม่อั้นนะครับ ตอนนี้เน็ตไม่อั้นไม่มีแล้วครับ ถ้าเน็ตไม่อั้นตัวจริงน่ะราคาจะสูงขึ้น เรามาดูในแพ็กเกจของเน็ตไม่อั้นครับ นี่คือเน็ตไม่อั้นนะครับสี่เมกะบิต per sec ไม่อั้นไม่ลด speed ไม่ลดความเร็ว ราคา สี่ร้อยเจ็ดสิบ บาท รวมภาษีแล้ว สามสิบ วันเต็มๆครับ โทรฟรีเฉพาะเครือข่าย ดีแทค อย่างเดียว กดรหัสดอกจันหนึ่งศูนย์สี่ดอกจันสองสามหกดอกจันแปดสี่แปดแปดศูนย์สามสี่สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับ สมัครได้ทุกเบอร์เบอร์ใหม่เบอร์เก่าย้ายค่ายเบอร์เดิม สมัครได้เลยครับ แล้วก็สองเมกะบิต per sec ครับ เน็ตแบบไม่อั้นไม่ลด speed ไม่ลดความเร็ว ราคา สามร้อยแปดสิบ บาทครับ สามสิบ วันเต็มๆ แถมโทรฟรีเฉพาะเครือข่าย ดีแทค อย่างเดียวนะครับ กดดอกจันหนึ่งศูนย์สี่ดอกจันสองสามเจ็ดดอกจันแปดสี่แปดแปดศูนย์สามสี่สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับ ต่อมาโปรโมชั่นอีกอันหนึ่งตัวนี้นะครับ เป็นเน็ตไม่อั้นเหมือนกันครับ แต่แพ็กเกจเงื่อนไขนี้ว่าจะต้องเปิดเบอร์และมีการใช้งานมาก่อนอาวันที่หนึ่งมกราคมหนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสอง เท่านั้นนะครับ ถ้าหลังจากหนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสอง มาแล้วเนี่ยแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้สมัครไม่ได้นะครับสี่เมกหนึ่งร้อยหกสิบห้า บาท แล้วก็สี่เมกอ่ะสิบเมกสี่เมกหนึ่งร้อยหกสิบห้า บาท สิบเมกสองร้อยยี่สิบ บาทนะครับ แล้วก็แถมโทรฟรีทุกเครือข่ายกันด้วย ตัวนี้เน็ตไม่อั้นไม่ลด speed ไม่ลดความเร็วครับ ค่าทำสามร้อย บาทเช็คเบอร์ก่อนได้นะครับ เดี๋ยวจะบอกว่าติดต่อที่ร้านไหนนะครับ แล้วก็แพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้นะครับ ได้ทุกเบอร์เหมือนกันครับ เบอร์ใหม่เบอร์เก่าย้ายค่ายเบอร์เดิม สิบเมกะบิต per sec ไม่อั้นไม่ลด speed ไม่ลดความเร็ว เน็ตอย่างเดียวไม่มีโทรฟรี สี่ ร้อยแปดสิบสอง บาท นาน สามสิบ วันเต็มๆครับ กดดอกจันหนึ่งศูนย์สี่ ดอกจันเจ็ดเก้าแปด ดอกจันแปดสี่แปด แปดศูนย์สามสี่สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับ กับแพ็กเกจตัวเน็ตไม่อั้นไม่ลด speed ไม่ลดความเร็วนะครับ เพราะฉะนั้นดังที่บอกคุณผู้ชมไปว่าเน็ตไม่อั้นณปัจจุบันนี้ราคามันค่อนข้างที่จะสูงขึ้นนะครับถ้าเฉลี่ยหารเล่นกันทั้งบ้านปล่อย Wi-Fi Hotspot ให้ใช้กันทั้งบ้านมันก็ยังคุ้มอยู่กับการเป็นเน็ตแบบไม่อั้นถึงแม้ว่าราคามันจะขยับขึ้นก็ตามนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งเน็ตแบบไม่อั้นหนึ่งปีแพ็กเกจหนึ่งปีที่ซื้อซิมเบอร์ใหม่นะครับเป็นแบบหนึ่งปีตอนนี้ราคาขยับสูงขึ้นจากเดิมอีกหกร้อยบาทครับเมื่อก่อนสามสิบเมกเนี่ยที่ร้านขายอยู่ที่ สองพันห้าร้อย บาทณปัจจุบันนี้ขึ้นมาเป็นอ่าสองอ่า สามพันหนึ่งร้อย บาทครับนะครับ สามพันหนึ่งร้อย บาทครับเน็ตแบบไม่อั้นสามสิบเมกะบิต per sec ณวันนี้นะครับราคาขยับตัวสูงขึ้นครับนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นแบบอ่าสิบห้าเมกนะครับปกติที่ร้านขายอยู่ที่ สองพัน บาท สิบห้าเมกไม่อั้นนะครับหนึ่งปี สองพัน บาทณปัจจุบันนี้ up speed ราคาขึ้นมานะครับความเร็วปรับราคาสูงขึ้นเนี่ยเป็น สองพันหกร้อย บาทแล้วครับนะครับเน็ตไม่อั้นสิบห้าเมกนะครับจาก สองพัน บาทเมื่อก่อนตอนนี้เป็น สองพันหกร้อย บาทแล้วครับหนึ่งปีนะครับตอนนี้เน็ตแบบไม่อั้นมันราคากระเถิบกระเถิบกระเถิบสูงขึ้นแล้วครับเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมมายึดติดกับแบบเน็ตไม่อั้นแบบราคาถูกๆเหมือนเมื่อก่อนเนี่ยมันไม่ได้แล้วครับบางเบอร์ยังได้อยู่ถ้าเป็นการใช้ต่อเนื่องนะครับสมัครเน็ตเติมเน็ตกับที่ร้านแบบต่อเนื่องยังได้อยู่นะครับแต่ถ้าเบอร์ของใครที่ห่างจากร้านไปเลยแล้วกลับมาใหม่เนี่ยโปรแพ็กเกจโปรโมชั่นนั้นหลุดนะครับถ้าแพ็กเกจโปรโมชั่นหลุดไปแล้วคือไม่ได้แล้วนะครับจบแล้วครับต้องหาโปรโมชั่นตัวอื่นมาแทนและราคาจะขยับสูงขึ้นทันทีนะครับอันนี้คือแพ็กเกจโปรโมชั่นเน็ตที่เป็นเบอร์ใหม่เบอร์เก่าย้ายค่ายเบอร์เดิมเช่นกันนะครับตอนนี้ราคาจะสูงสมัครแบบมีเก้าสิบวันมีหนึ่งร้อยแปดสิบวันมีสามร้อยหกสิบห้าวันนะครับก็สมัครแพ็กเกจตามตัวนี้ได้เลยถ้าต้องการตัวไหนโปรไหนในความเร็วเท่าไหร่นะครับราคาเท่าไหร่เดี๋ยวบอกรายละเอียดไว้แล้วในตอนนี้นะครับสำหรับแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้เพราะฉะนั้นของเราที่มา Update กันในวันนี้นะครับอ่ะร้านที่จะดูแลคุณผู้ชมกันครับติดต่อที่ร้านสลาวุธคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลนะครับ Facebook Fanpage ค้นหาเลยครับร้านสลาวุธคอมพิวเตอร์สตูลนะครับแล้วมันจะมีเพจอยู่หลายเพจหลายสาขาครับไม่ว่าจะเป็นเพจของมะนังมะนังธรรมดามะนังศูนย์เจ็ดสี่เพจของอ่าระงูเพจของควนกาหลงเพจของนครศรีธรรมราชเพจของตรังเพจของหาดใหญ่เพจเพจของพัทลุงนะครับรวมไปถึงเพจที่เป็นในเครือของสลาวุธคอมพิวเตอร์อีกหลายๆเพจ Facebook ครับนะครับติดต่อได้หมดเลยถ้าเป็นเพจในเครือของสลาวุธคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลเนี่ยหลายๆเพจติดต่อได้หมดเลยครับหรือจะติดต่อสอบถามกันก่อนที่สาขามะนังนะครับโทรศูนย์ แปด สอง หก สี่ เก้า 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 หนึ่ง เจ็ดครับศูนย์ แปด สอง หก สี่ เก้า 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 หนึ่ง เจ็ดนะครับหรือจะเป็นในส่วนของ ไอ ดี ไลน์ แอดไลน์มาคุยกันก่อนได้เลยครับ S A R A W U T C O M P U T E R ครับ S A R A W U T C O M P U T E R นะครับ ขอบคุณทุกทุกท่านเลยครับ ที่ติดต่อมาจากในต่างจังหวัดนะครับ มาไกลครับทางภาคอีสานทางภาคเหนือนะครับ หรือจะเป็นทางภาคกลางนะครับ ภาคตะวันออกนี่มาทุกจังหวัดมาทุกภาคเลยนะครับ ติดต่อมาไม่ว่าจะเป็นทางไลน์ก็มีทางเบอร์โทรศัพท์ก็มีทาง Facebook Fanpage ก็มีครับ ติดต่อมาครอบคลุมทั้งประเทศนะครับ ในแต่ส่วนมากจะเป็นทางภาคอีสาน หรือจะเป็นทางภาคตะวันออกนะครับ อย่างเช่นที่มาบ่อยก็คือถ้าภาคตะวันออกที่มาบ่อยก็คือจากจังหวัดระยองนะครับ หรือจะเป็นทางภาคเหนือก็เชียงรายนะครับ แล้วก็ทางภาคอีสานก็จะเป็นอุบลราชธานีนะครับ เป็นขอนแก่นก็มีนะครับ แล้วก็ ในหลาย ๆ พื้นที่นะครับ นครราชสีมาก็มีนะครับ หลาย ๆ พื้นที่ครับ แล้วก็ทางภาคใต้ก็พอมีอยู่แถวๆสงขลานะครับ แถวๆรัตภูมินะครับ หรือจะเป็นทางพัทลุงก็มีมาติดต่อมานะครับ ทางโทรศัพท์ก็มีครับ ทางไลน์มีนะครับ ทาง Facebook Fanpage ก็มีครับ เพราะฉะนั้นขอบคุณหลาย ๆ ท่านที่ติดต่อกันเข้ามาสอบถามโปรโมชั่นแพ็กเกจนะครับ บางเบอร์สมัครได้บ้าง บางเบอร์สมัครไม่ได้บ้างก็แล้วแต่เลยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าคุณผู้ชมต้องการที่จะติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็ติดต่อร้านสารวุฒิคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลได้เลยครับ ทุกคำถามมีคำตอบพร้อมที่จะแก้ไขความกระจ่างให้กับคุณผู้ชมในเรื่องของแพ็กเกจโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตจากทางค่ายมือถือแต่ละค่ายนะครับ เราคือผู้เชี่ยวชาญด้านเน็ตมือถือตัวจริง เสียงจริงต้องที่ร้านสารวุฒิคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลเท่านั้นนะครับ อ่าทีนี้โปรโมชั่นย้ำของเราอีกครั้งหนึ่งครับแบบคร่าวๆนะครับรวดเร็วโปรโมชั่นตัวนี้หลักๆ ก็คือจะเป็นตัวที่เป็นเน็ตแบบจำกัดปริมาณการใช้งานนะครับ ตัวนี้คือเน็ตจำกัดเน็ตลด speed เน็ตลดความเร็วนะครับคุณผู้ชมต้องการจะได้แพ็กเกจโปรโมชั่นตัวไหนติดต่ออ่าได้เลยนะครับ หรือจะสมัครตามรายละเอียดโปรโมชั่นที่เห็นณตอนนี้กันได้เลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในเทปหน้าสำหรับเทปนี้สวัสดีครับ